ผมขอ ผมว่าแค่นี้ก็พอแล้ว
เดี๋ยวนะอย่างที่ผมบอกอาจารย์ในส่วนตัวของผมเนี่ยผมไม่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 ค่อยไม่ค่อยมีตังค์เท่าไหร่เพราะช่วงนี้ผมก็ออกเหมือนกันช่วงนี้นะ ช่วงนี้ยังยังเหนื่อยแล้วปาดเหงื่อไม่ทันเลยผมว่า เพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าตอนนี้ผมคือผมแบบ คือผมจะมีเฉพาะงานงานหลักและนี่ที่ส่วนที่กลางคืนที่เล่นดนตรีกลางคืนเนี่ยคือผมก็ออกมาเลยไงครับ นะครับ
ต่อเลยครับเปิด
ในเดือนเดียวกันเนาะยี่สิบ เดี๋ยวนะฮะยี่สิบมีนานะครับหนึ่งหมื่นบาททวงถามทวงถามไปปุ๊บเนี่ย เขาก็ไม่ได้ตอบนะครับมีไลน์ให้ดูนะครับเขาก็ไม่ตอบ เสร็จแล้วพอแล้วเขาก็ปิดเฟซแล้วเขาก็กล่าวอ้างว่า อ่าเฟซมีปัญหาอันนี้ผมไม่รู้ว่าจริงแค่แค่ไหนเพราะว่าพอผมตอนเช้าผมเปิดดูเฟซเอาเฟซเขาหาย
อืม
นะครับผมก็เลยพิมพ์เข้าไปใน Messenger บอกว่าอ่าคุณหยกครับผมขอเงินส่วนที่เหลือผมคืนนะ ถ้าไม่งั้นเนี่ยผมต้องแจ้งความแน่นอน นะครับในระยะหนึ่งนะครับภายในวันนั้นแหละเขาก็เย็นๆมันเขาก็ตอบกลับมาบอกว่าเฟซเขามีปัญหาตอนนี้เขา on ได้ปกติ
อืม
แล้วแล้วณวันวันนี้
อ่าผมก็ได้ไปรู้จักคุณหยกลูกหยี โดยการแนะนำของอาจารย์ ท่านหนึ่งนะครับแนะนำไปทีนี้ก็มาพูดคุยในเรื่อง
ตัวตัวหยองเลยครับหรือว่าตัว
หยกหยกลูกหยี
หยก หยกผู้หญิง
ครับหยกลูกหยีนะครับทีนี้เนี่ยอ่า หลังจากนั้นที่เราได้พูดคุยกัน ด้วยวาจาที่นั่งคุยลักษณะนี้แล้วก็ได้คุยกันโดยที่เราได้ได้ทำไลน์กลุ่มขึ้นมาซึ่งใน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 กลุ่มไลน์นั้นก็จะมีอ่ามีคนใกล้ชิดผมคนหนึ่งเป็นสุภาพสตรีนะครับที่อยู่ข้างๆผม นะครับแล้วก็มีอาจารย์ มูดินคนหนึ่ง อ่าคุณหยกลูกหยีคนหนึ่งแล้วก็ตัวผมมีมีทั้งหมดสี่คน